การหาอนุพันธ์อันดับสูงของ Function 3 ตัวแปร กำหนด Function f x y z ข้อที่ 1 หา f(x) f(x) ก็คืออนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x หรือ diff Function f เทียบ x diff f เทียบ x จะมองตัวแปร y และ z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดิฟพจน์ที่ 1 ได้ 0 ดิฟพจน์ที่ 2 6z sin x มอง z เป็นค่าคงที่ จะได้ 6z ดิฟ sin x ได้ cos x ก็คือ 6z cos x ดิฟ 8 ได้ 0 ดังนั้น f(x) ก็คือ 6z cos x ข้อย่อยที่ 2 หา fy fy ก็คือ diff f เทียบ y มองตัวแปร x กับ z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้น ดิฟพจน์ที่ 1 5y กำลังสองจะได้ 10y ดิฟพจน์ที่ 2 ได้ 0 ดิฟพจน์ที่ 3 ได้ 0 fy จึงได้เท่ากับ 10y ข้อย่อยที่ 3 หา fz ก็คือ diff f เทียบ z มองตัวแปร x และ y เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้น ดิฟพจน์ที่ 1 ได้ 0 ดิฟพจน์ที่ 2 จะได้ 6 sin x และดิฟพจน์ที่ 3 ได้ 0 ดังนั้น fz จึงได้ 6 sin x ข้อย่อยที่ 4 หา f x x f x x ก็คืออนุพันธ์ย่อยอันดับ 2 หรือดิฟ2ครั้ง โดยครั้งที่ 1 ดิฟเทียบ x ก่อน ก็คือดิฟ x ดิฟ f เทียบ x แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้ มาดิฟเทียบ x ต่ออีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับ ดิฟ 6z cos x ซึ่งก็คือ fx ที่หาได้จากข้อย่อยที่ 1 นำมาดิฟเทียบ x ต่ออีกครั้งหนึ่ง มอง z เป็นเหมือนค่าคงที่ 6z เขียนไว้ข้างหน้า ดิฟ cos x เทียบ x จะได้ลบ sin x นำลบมาเขียนไว้ข้างหน้า จึงได้เป็นลบ 6z sin x ข้อย่อยที่ 5 หา fy x ก็คือดิฟ2ครั้ง โดยครั้งที่ 1 ดิฟ f เทียบ y ก่อน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้ มาดิฟเทียบ x ต่อในครั้งที่ 2 นั่นก็คือ นำ fy ที่ได้จากข้อย่อยที่ 2 มาดิฟเทียบ x ก็คือนำ 10y มาดิฟเทียบ x มอง y เป็นค่าคงที่ ดิฟเทียบ x จึงได้ 0 ข้อย่อยที่ 6 หา f z x ดิฟ2ครั้ง ครั้งที่ 1 ดิฟ f เทียบ z แล้วจึงนำมาดิฟเทียบ x ต่อในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ z แล้วจึงนำมาดิฟเทียบ x ต่อ diff f เทียบ z หรือว่า fz จากข้อย่อยที่ 3 มีค่าเท่ากับ 6 sin x ก็คือนำ 6 sin x มาดิฟเทียบ x diff sin x ได้ cos x จึงได้เท่ากับ 6 cos x ข้อย่อยที่ 7 หา fxy diff 2ครั้ง นั่นคือครั้งที่ 1 diff f เทียบ x แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาดิฟเทียบ y ในครั้งที่ 2 diff f เทียบ x ก็คือ fx เท่ากับนำ fx มาดิฟต่อในครั้งที่ 2 fx มีค่าเท่ากับ 6z cos x diff 6z cos x เทียบ y มอง x กับ z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้นจึงได้ 0 ข้อย่อยที่ 8 หา f y y นั่นคือครั้งที่ 1 ดิฟเทียบ y แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาดิฟเทียบ y ต่อในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ y ก็คือ fy นั่นก็คือนำ fy มาดิฟเทียบ y ต่ออีกครั้งหนึ่ง fy ก็คือ 10y ดิฟ 10y เทียบ y ได้ 10 ข้อย่อยที่ 9 หาค่า f y z นั่นคือครั้งที่ 1 ดิฟเทียบ y แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาดิฟเทียบ z ในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ y ก็คือ fy Fy ก็คือ 10y นั่นคือนำ 10y มาดิฟเทียบ z ดิฟเทียบ z มอง y เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้น ดิฟเทียบ z จึงได้ 0 ข้อย่อยที่ 10 หา f x z นั่นคือครั้งที่ 1 ดิฟเทียบ x นำผลลัพธ์ที่ได้มาดิฟเทียบ z ในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ x ก็คือ fx จากข้อย่อยที่ 1 fx ก็คือ 6z cos x เท่ากับนำ 6z cos x มาดิฟเทียบ z จะได้ 6 cos x ข้อย่อยที่ 11 หา f z y ครั้งที่ 1 ดิฟ f เทียบ z แล้วนำมาดิฟเทียบ y ในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ z หรือว่า fz จากข้อย่อยที่ 3 จะได้ 6 sin x นั่นคือนำ 6 sin x มาดิฟเทียบ y มอง x เป็นค่าคงที่ ดังนั้นดิฟเทียบ y จึงได้ 0 ข้อย่อยที่ 12 หา f z z นั่นคือครั้งที่ 1 ดิฟ f เทียบ z แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาดิฟเทียบ z ในครั้งที่ 2 ดิฟ f เทียบ z หรือ fz ก็คือ 6 sin x ดิฟ 6 sin x เทียบ z ได้ 0